นี่นะคะ แน่น หัวแน่นๆ นี่ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้เช้านี้เราแม่ปุ๊พาทุกคนมารดน้ำต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นบล็อกโคลี ไม่ใช่บล็อกโคลีค่ะทุกคน อันนี้เป็นแคลนะ แม่ปุ๊ซื้อมายังไม่ได้ลงดินจริงจังเลย เดี๋ยวเราต้อง คือตอนนี้หมัก หมักแกลบไว้ที่ทุ่งนาอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงแกลบเราได้ที่ยังไงค่อยมาลงกระถาง อาจจะไม่ได้เป็นกระถาง อาจจะเป็น เป็นกระสอบปุ๋ยก็ได้นะคะทุกคน อันนี้เป็น เอ่อ เป็นเทียน ดอก ดอกเทียนฝรั่งนะคะ สีสวยมากค่ะทุกคน สีชมพู แล้วก็จะมี อันนี้ดอกเทียนสีแดง ดอกหมดแล้ว แล้วเหลือเมล็ดนะคะ แม่ปูเอาไว้ทำพันธุ์ต่อเนาะ ตัวนั้นก็สีชมพู สีชมพูสวยมากค่ะทุกคน ชมพูอ่อน เนี่ยค่ะ ชมพูอ่อนสวยมาก และอันนี้กระหล่ำแม่ปูค่ะ สวยไหม ใหญ่แล้วค่ะทุกคน ใหญ่เท่าฝ่ามือเลย นี่นะคะ แน่น หัวแน่นๆ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแคลค่ะ แคลใหญ่เร็วมาก แม่ปูก็กะว่าจะให้เขาโตทัน โตทันหน้าหนาวนี้เนาะ จะได้สวยๆ ปีนี้ก็อากาศเย็นต่อเนื่องมากเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ สิบเอ็ด องศา กะหล่ำแม่ปูปลูกได้ประมาณสองเดือนนะทุกคนก็ได้ห่อขนาดนี้กะหล่ำเนี่ยแม่ปูคิดว่าแม่ปูจะรดคือรดใต้โคนเขาแบบนี้ตลอดนะทุกคนเพราะว่า ถ้าดินเขาแห้งก็จะไม่สวยเนาะ มีคนถามว่าแม่ปูปลูกยังไงสวยกะหล่ำในเข่งนะคะทุกคน ก็ปลูก ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะคะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะทุกคนแต่ตั้งแต่ปลูกมาเพิ่งใส่ไปสองครั้งนะคะ ก็แต่ดินเราปรุงมาดีไง ปีนี้เป็นปีแรกที่ปลูกกะหล่ำใน ในในเข่งแบบนี้สำเร็จนะทุกคน หน้าบ้านแม่ปูก็จะมีชวนชมด้วยนะคะ ชวนชม ถ้าดูแลดี ดูแลดีสม่ำเสมอเขาจะสวยมาก นี่ค่ะทุกคน ต้นที่แม่ปูกำลังรดอยู่ที่นาต้นเล็กๆอยู่เลยค่ะ แต่ที่นี่คือสวยมากโตไว อันนี้ก็จะทำเป็นทรงแท่งนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ดอกพยับหมอบ พยับหมอบนะคะ หน้าบ้าน ดอกสีฟ้าสวยๆอ่ะทุกคน ดอกพยับหมอบ สวยเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนโชว์อีกรอบนึงกับ ต้น ชวนชมยักษ์ดำนะคะ ที่ติดฝัก เขาบอกว่าอย่าเก็บฝักไว้เยอะเนาะ แม่ปุ๊กก็ มันคัดสรรโดยธรรมชาตินะคะ ทุกคนมันร่วงก็จะเหลือ จะเหลือกิ่งละสองฝักค่ะทุกคน ก็พยายามใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่ากลัวฝักเขาไม่สมบูรณ์อ่ะ กิ่งนี้ต้นนี้นะคะ แม่ปุ๊กก็ตัดมาจาก ต้นนี้แหละ มาชำนะคะทุกคน ก็ชำ รอดหนึ่งกิ่ง อันนี้ก็ต้นชำเหมือนกันนะ จากต้นไหนไม่รู้ว่ามาจากบ้านป้าทิพย์นะคะ ทุกคนอันนี้ต้นมะเขือเทศ ปีนี้ก็สำเร็จนะคะ ปลูกมะเขือเทศเนาะ ในเข่งเหมือนกัน ลูกสุกแล้วหนึ่งลูกนะคะ เราจะยังไม่เก็บหรอกหรือยังไง มีแมลงไหม ไม่แน่ใจว่ามีแมลงรบกวนไหมนะคะทุกคน ก็ แม่ปุ๊กก็ปลูกในเข่งเหมือนกัน มะเขือเทศ ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร พันธุ์สีดาหรือเปล่า หรือพันธุ์อะไรไม่ใช่หรอก ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ ซื้อพันธุ์มาจากร้านค้า แล้วก็มาลงปลูก อันนี้เป็นต้นกุหลาบที่แม่ปุ๊กปลูกไว้ข้างบ้าน อันนี้ทำสาวไปนะคะทุกคน ทำสาวไปก็คือตัด ตัดกิ่งออก มันก็งอกใหม่นะทุกคน ออกยอดใหม่ ต้นนี้ก็ทำสาวมา ตัดแล้ว กิ่งออกดีมาก ใกล้จะออกดอกแล้วแหละ และ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น อ่า แบล็คเบอร์รี่ของแม่ปุ๊เนาะ นี่ทุกคนหน้าหนาวนี้ก็ยังออกดอกนะ ออกดอกตลอดเลย นี่ก็ ออกดอกออกฝักแล้วนะ ออกลูก เดี๋ยวเราต้องมัดให้มัน ไม่ไม่เอ็นไปบ้านโน้นนะ เนี่ยเขาจะเอ็นไปบ้านโน้น มาแม่ปูพาทุกคนมาเก็บ แบล็คเบอร์รี่กันค่ะทุกคน นี่สุกหนึ่งลูก เห็นไหมคะ ชัดไหม สุกหนึ่งลูกนะคะ นี่ งอมแล้วแหละ เพราะว่าดำมาหลายวันละ อีกลูกนึงยังแดงอยู่ เดี๋ยวแม่ปุ๊กก็จะเอาถุงมาครอบไว้นะคะ กลัวว่านกจะมา เอาไปทานนะทุกคน โอ้ย นี่ กล้อง สีสวยเนาะ ลูกใหญ่เท่าหัวแม่มือเลย ตัวนี้จะเป็นแบล็คเบอร์รี่แบบไร้หนามนะคะทุกคน ไม่มีหนามเลย เห็นไหมคะ ต้นไม่มีหนาม ส่วนอีกต้นหนึ่งนะทุกคน จะเป็นแบล็คเบอร์รี่มีหนามนะคะ เห็นไหมหนามเต็มเลย เนี่ย หนามแล้วหนามเขาคมมากเลยนะ แม่ปุ๊กก็ได้มาจากสวนป้าทิพย์นะคะ ปลูกไว้สองต้น แม่ปุ๊กก็ปลูกพืชผักไว้ ริมรั้ว ตรอกซอกซอย แม่ปุ๊กก็ปลูกนะคะทุกคน พื้นที่น้อย แต่ก็ปลูกได้เยอะเหมือนกัน นี่ก็ปลูกหน้าบ้าน หน้ายุ้งข้าวก็มีนะทุกคน เรายังจำเป็นต้องมียุ้งข้าวไว้หน้าบ้านนะคะ เพื่อเก็บข้าวเนาะ ทุกคนคลิปนี้แม่ปูพามาชมสวนหน้าบ้านแม่ปูนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ทุกคน แบล็คเบอร์รี่ มาทุกคนชิมกัน อืม หวานนะทุกคน ลูกนี้หวาน แปลว่า หน้าหนาวอ่ะ จะหวานกว่าหน้าฝน อืม เยี่ยมค่ะทุกคน